ค่ะ
อ่ะมาเรื่องของงานบุญกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สองหมื่น ตัวค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณบึงช้างบ้านโพสวัสดิ์หมู่ที่ สี่ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะนายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สองหมื่น ตัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกประชาชนจิตอาสาและสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน นักเรียนโรงเรียนบ้านโพสวัสดิ์พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจังหวัดกำแพงเพชรจึงได้น้อมนำแนวทางจิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรมอาสาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับบริเวณบึงช้างบ้านโพสวัสดิ์หมู่ที่สี่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีและยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติบ้านเมืองและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติประชาชนสนองพระมหากรุณาธิคุณสืบต่อไปนะ